ไปได้ตัว MU-X มาใหม่ฮะ สีบรอนซ์เงิน มันจะได้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า คันคุณผู้ชม ได้มาเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เลย นี่เดี๋ยวแกให้ดูรอยเม็ดอาร์ค นี่นะ สวยเดิมสนิท แล้วก็พวกการเว้นระยะช่องไฟอะไรพวกนี้สวยงาม ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ มีเจ็ดที่นั่งน่าซื้อก่อนสงกรานต์มาแนะนำให้ดูสำหรับในคลิปนี้ครับ พี่ๆที่น่ารักท่านใดกำลังอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่ เอาแบบฟรีดาวน์ราคาผ่อนสบาย แล้วก็ได้ตัวรถสภาพสวย ตามมาดูคันนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเผอิญไปได้ตัว MU-X มาใหม่ฮะ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นตัวรถปลดระวางจากธนาคารออมสิน ตัวนี้เนี่ยมันจะได้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า คันคุณผู้ชม แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือในส่วนของตัวเลขไมล์ แค่นั้นเองที่เหลือตัวรถเหมือนกันหมดทุกประการในเกรดตัวท็อป แต่ไม่แน่ใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นรถที่ให้สำหรับผู้บริหารหรือไม่ หรืออาจจะเป็นในส่วนของระดับหัวหน้าฝ่ายหรือไม่ อันนี้คืออย่างที่ไม่มั่นใจ แต่ถ้าเกิดโดยแบบตั้งต้นมาตั้งแต่ในช่วงต้นน้ำคือเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้มาเป็นเกรดตัวท็อปสุดนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ และก็จะมี Daytime Running Light มาให้ โฉมคือเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Dionic แต่ถ้าเกิดมันเป็น Dionic ไหมตัวนี้อันนี้ไม่ใช่หรอก มันก็จะเป็นตัวท็อปแบบธรรมดา แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้าจะให้มาเป็นหลอดสีเหลืองนะครับ ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียม ก็คือมันจะเป็นตัว change ถ้าเกิดก่อน change เนี่ยไฟมันจะเป็นในอีกลักษณะหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องเนี่ยจะได้มาเป็นในขนาด สามจุดศูนย์ ถ้าเกิดตอนแรกเราอาจจะมองว่าเป็นเหมือนแบบกับตัว หนึ่งจุดเก้า หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ ได้มาเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราดูในเรื่องตัวรายละเอียดรถพวกนี้มันจะมีการ maintenance ที่ดีกว่ารถบ้านทั่วไปเยอะนะ เพราะว่าอะไรฮะ หนึ่ง ถ้าเกิดยังเป็นรถในนามองค์กรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม ในเรื่องตัวการ maintenance ในเรื่องตัวการ service เนี่ย บริษัทที่เขาจัดหาตัวรถให้กับธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดเลยว่า ถ้าเกิดถึงอายุหรือในช่วงระยะเวลาที่มันต้อง service มันต้องกลับไปหาโดยแบบตั้งต้นทันที จะไปทำอย่างอื่นตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างของพวกนี้มันจะมีการระบุสัญญาในการเช่าซื้อไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ เพราะนั้นอย่างตัวโครงสร้างเนี่ยรับประกันเลยว่าเดิมสนิทนะครับ คานหน้านะ แก้มซ้ายแก้มขวา คงเครื่องไส้นงไส้ในทุกอย่าง สวยกริบต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างเพจเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิม จริงๆเนี่ยฟิล์มกันรอยเนี่ยมันมีนะ แต่เนี่ยลอกออกไปเพราะว่ามันขาดนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวหมุดเนี่ย ตัวหัวหมุดเนี่ยคือมันจะเป็นแบบวงกลมนี่เห็นไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดยังไส้หมุดด้านในเนี่ยคือมันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวหมุดเดิมแต่แบตเนี่ยอันนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วแบตเดิมไม่ใช่แบบนี้แน่นอนตัวนี้แบตมีการเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็การเช็คตัวเครื่องยนต์ อันนี้ก็จะเป็นตัวกำลังอัด นะครับ ไม่มีเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมานะ สำหรับตรงนี้น้ำมันเครื่องเนี่ยเหลือและก็มีแบบเต็มๆไม่มีน้ำมันเครื่องขาดแน่นอนเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบพวกน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยในกรณีที่เราได้มีการเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเกิดยังมันเป็นพวกสังเคราะห์ร้อยเนี่ยหรืออาจจะเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์พอเวลาเราเปลี่ยนของเหลวปุ๊บต้องมีการเปลี่ยนกองหรือไส้กองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับไม่งั้นไอ้พวกของสิ่งที่มันเป็นแบบสิ่งปฏิกูลหรือว่าสกปรกเนี่ยมันก็ยังตกค้างไว้อยู่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้และรถมันจะมีปัญหาด้วยนะครับคราวนี้ในเรื่องตัวรายละเอียดเนี่ยรถมันมีการใช้งานมาถูกต้องนะตรงนี้ไม่ปฏิเสธนะครับแต่เราก็จะได้มีการเก็บรายละเอียดตัวรถรอบคันทั้งหมดแล้วไปที่เรียบร้อยคือถ้าเกิดอย่างเราเห็นเนี่ยมันเป็นมือสองก็จริงนะในตัวรถเลทปี สองพันสิบแปด แต่เราเนี่ยเอารถมือสองตัว MU-X คันนี้มาทำให้มันเหมือนกับการได้ดูรถมือหนึ่งมากที่สุดตรงนี้เป็นไปดังความคาดหวังเอาไว้ส่วนตัวล้อถ้าเกิดอย่างล้อเนี่ยตัวนี้จะให้มาเป็นในขนาดขอบ สิบแปด นะครับถ้าเกิดอย่างตัวขอบล้อนี่นะตรงนี้จะเป็นตัวขอบ สิบแปด และก็ยางจะเป็นตัวปี ยี่สิบสาม เพราะว่าอย่างถ้าเกิดของตัว The Onyx เนี่ยล้อมันจะเป็นสีอะไรฮะ two-tone นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตัวธรรมดาแต่เป็นในเกรดตัวท็อปหรือว่า DVD Navigator จะเป็นล้อแม็กในลักษณะลายแบบนี้อันนี้คือจุดสังเกตนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกระจกมองข้างเหมือนเดิมและก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะครับไล่ขึ้นมาจากตัวเสา A เนี่ยพวกนี้คือเสาเดิมหมดนะครับแล้วก็กระจกทุกบานเป็นตัวของเดิมมาจากโรงงานฟิล์มมีการติดมาแล้วเรียบร้อยแหลกหลังคาในส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยสำหรับใครอาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของตัวสายแคมปิ้งเข้าป่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบแนว adventure นิดนึงตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะว่าอย่างตัวนี้ที่เราดูกันมาเนี่ยไม่ใช่เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แต่มันเป็น สามจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตำแหน่งตอนหน้าฝั่งนี้กันบ้างครับ องศาในการเปิดประตูเนี่ยทุกอย่างก็คือเดิมหมดยางด้านข้างขอบประตูพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิมหมดนี่เดี๋ยวแกให้ดูรอยเม็ดอาร์ค นี่นะสวยเดิมสนิทนะครับไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นแล้วก็พวกการเว้นระยะช่องไฟอะไรพวกนี้สวยงามซอกด้านโค้งด้านข้างสำหรับในตำแหน่งเสาบีพวกนี้ก็คือจะเป็นการเดิมทั้งหมดคราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนที่สอง สำหรับในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ย มันจะไม่ได้มีมือจับเสาบีมาให้แต่จะมีมือโหนด้านบนมาให้แบบนี้ มันก็จะเหมือนกับตัว MU-X ที่เราเคยดูกันไปโฉมเนี่ยออปชั่นอาจจะยังไม่ได้เยอะ นะครับแต่ในเรื่องตัวระบบสำหรับเกรดตัวท็อปเนี่ยอันนี้ถือว่าคุ้มในการเลือกซื้อเพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นในมุมอันคิดนะ MU-X มือสองเนี่ยเรามันมีให้เลือกหลายเกรด ซี ดี DVD DVD Navigator พอเวลามันเป็นมือสองปุ๊บในราคาไม่เกิน แปดแสนเนี่ยอันว่าเราควรเลือกที่จะเป็นตัว DVD Navigator อันนี้เหมาะที่สุดสำหรับ MU-X มือสองโฉมก่อนปัจจุบันนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะในตำแหน่งตัวเบาะเนี่ยจะเป็นตัวเบาะหนังนะครับแต่อย่างเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็คือเบาะมันจะปรับระดับได้อยู่แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นตัวจอกลางคุณผู้ชม จอกลางเนี่ยของตัวพวก The Onyx กับจอพวกแบบตัวธรรมดานี้แตกต่างกันนะ ในเรื่องของลักษณะของตัวจอนี่เห็นไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งตัวช่องแอร์เนี่ยอันนี้ก็อยู่บนศีรษะเราพอดีนะครับพวกฟงพวกไฟอะไรพวกนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะอันนี้เราสามารถเปิดปิดได้นะครับส่วนในตำแหน่งเบาะจะแบ่งออกมาเป็นหกสิบต่อสี่สิบถ้าเกิดอย่างสมมุติอันขึ้นมานั่งแบบนี้นะไอตัวรางเลื่อนเนี่ยคือมันไม่มี นะครับรางเลื่อนเนี่ยคือมันไม่มีถ้าเกิดจะเอาแบบเอนหลังนอนอีกสักนิดนึงก็ปรับจากด้านบนตรงนี้ ก็จะอยู่ในท่าทางลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นการนั่งที่สะดวกสบายแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างจอกลางถ้าเกิดเราจะมีการใช้หรือมีการเล่นตรงนี้เนี่ยมันต้องต่อกับตัว อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ในตำแหน่งตัวด้านหน้าหรืออาจจะเป็นสายในเมนูของตัว DVD นะครับเก๊ะที่พักแขนตรงกลางในตำแหน่งตัวที่สองมีมาให้ฮะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องแบบนี้ตัวเบาะเนี่ยมีร่องรอยการนั่งมาอันนี้อันเข้าใจเลยนะครับอาจจะมีในส่วนตำหนิลายตรงลายแตกนิดหน่อยบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถใช้แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยสำหรับอย่างพวกรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนี่ยเขาก็จะนิยมเป็นแบบพวกเบาะหนังซะมากกว่านะครับพื้นที่ในการใช้สอยอะไรพวกนี้ทุกอย่างก็เหลือเยอะจอเล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะแล้วก็ในตำแหน่งตัวองค์ตัวแอร์ทุกอย่างก็ปกติหมดนะครับใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างอันนี้ก็คือเป็นในตำแหน่งตอนที่สอง นะครับถ้าเกิดเราอาจจะคิดในมุมแบบที่หันนั่งไม่ได้เนี่ยลองจินตนาการเอาเป็นแบบนี้มันอาจจะมองให้เป็นภาพมุมกว้างไม่ได้นะครับแต่อย่างในกรณีที่หันนั่งเนี่ยยึดสรีระของอันเป็นหลักสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรและในการก้าวขึ้นในการก้าวลงเนี่ยอันนี้เราสามารถดูกับบุคคลในครอบครัวเราได้แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรายังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บิดามารดา แบบนี้อันถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่าท่านจะได้มีพื้นที่ในการนั่ง แล้วก็จะได้มีพื้นที่ในการเอนหลัง และก็จะได้มีพื้นที่ในการวางขาหรือว่าช่วงของหัวเข่ามันจะได้เหลือเยอะ ถ้าเกิดแบบนี้อันว่าใช้ในอนาคตเนี่ยสบายเลย คราวนี้ด้านหลังเนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แต่ในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยมันจะไม่ได้มีการบอกหรอกครับ เราต้องไปสังเกตในส่วนของออปชันด้านในกันอีกทีหนึ่งไฟท้ายไฟเบรกให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี scuff plate ด้านหลังนี่จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ตัวมือเปิดจะเป็นแบบปุ่มกดอยู่ในตำแหน่งด้านใต้แบบนี้นะครับ อันนี้คือกล้องมองหลัง ตัวนี้คือของเดิมไม่ได้เป็นของติดเพิ่ม คราวนี้ในตำแหน่งตอนที่สามเนี่ยคุณผู้ชม MU-X เนี่ยตัวเบาะก็จะมีออกมาแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เราสามารถพับเก็บในระดับที่แบบพับลงไปด้านหน้าแบบนี้ได้ แต่มันจะเป็นตัวเบาะแขวนเหมือน Fortuner อะไรพวกนี้อันนั้นคือไม่ใช่ แล้วก็จะมีช่องเก็บของขนาดเล็ก ตรงนี้ก็คือจะแบ่งออกมาเป็นสามช่องอีกทีหนึ่งเอาต้องบอกมองในมุมนี้ฮะ ถ้าเกิดอย่างเราไม่ได้มีผู้โดยสารนั่งในตำแหน่งเบาะตอนที่สามเนี่ยมันจะกลายเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่ได้เลย แต่ถ้าเกิดอาจจะมีลูกมีหลานหรือว่าเพื่อนลูกหรือว่าเด็กเล็กๆหรืออาจจะเป็นแบบคนที่ใส่ร้าตัวเล็กในครอบครัว อันนี้สามารถนั่งได้ แต่ถ้าเกิดอย่างจะให้อันไปนั่งเนี่ยถามว่าอันนั่งได้ไหมอันนั่งได้นะ แต่ต้องเป็นการนั่งในแบบคนเดียวนะครับ เพราะว่าอันต้องนั่งพนักพิงหลังมาฝั่งหนึ่งแล้วก็เท้ายืดไปฝั่งหนึ่งถ้าเกิดแบบนั้นจะนั่งสบาย แต่ถ้าเกิดจะไปให้อันนั่งในตำแหน่งเบาะเดียวอันนี้อันนั่งไม่ได้ลำบากแล้วก็พื้นที่มันเหลือน้อยด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านใต้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างครบหมดนะฮะรถมันสวยหลายคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าสีนี้คือสีอะไรเขาเรียกว่าสีบรอนซ์มันจะออกเป็นแบบเทาฟ้าๆนิดนึงก็ไม่ได้บรอนซ์จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับอันนี้ก็คือในส่วนตัวรายละเอียดด้านนอกรถสวยมากนะและอย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบมันมีที่มาที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ปิดบังหรือว่าปกปิดอะไรให้กับคุณลูกค้าไม่ได้ข้อมูลในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ มาครับภายในกันต่อเลยนะฮะ หลายท่านเนี่ยถ้าเกิดยังเคยได้มีการรับชมตัว The Onyx กับตัวธรรมดาก็น่าจะพอนึกภาพออกได้นะว่ามันแตกต่างกันในส่วนของตัวจุดใดกันบ้างแต่ถ้าเกิดยังไม่เคยดูเดี๋ยวจะไล่ให้นะครับสำหรับในตำแหน่งคอนโซลหน้าเนี่ย มันจะเป็นสี two-tone นะครับแล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของมาให้สองช่อง ด้านบนแล้วก็ตัวด้านใต้แล้วก็สำหรับการตกแต่งเนี่ยมันจะเป็นลายไม้เห็นไหมฮะมันจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้คอนโซลด้านหน้าเก๊ะเก็บของแผงข้างประตูนะฮะแล้วก็ตรงในช่วงตัวหัวเกียร์แต่ถ้าเกิดอย่างพวงมาลัยตรงนี้คือไม่มีจะเป็นแบบหุ้มหนังธรรมดานะครับคราวนี้ ในส่วนตัวรายละเอียดเกี่ยวกับตัวจอทัชสกรีนเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจอตัวท็อปสุด ซึ่งถ้าเกิดอย่างพวกแบบที่มันเป็นตัวรองท็อปเนี่ยมันจะไม่มีตัวระบบนำทาง นะฮะมันจะเป็นแค่พวก option แอปพลิเคชันทั่วไปอะไรแค่นี้แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวท็อปปุ๊บ เราเปิดออกมาดูปั๊บ จะมีเป็นตัวระบบนำทางมาให้แบบนี้ ส่วนช่อง ซี ดี อยู่ด้านใต้ตรงนี้ แล้วก็แอร์จะให้มาเป็นแบบปรับออโต้นะครับ ตรงนี้แอร์เย็นมากนะ ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนในตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบแนวตั้ง แล้วก็มีเป็นตัว Sequential หรือโหมด Shift Up Shift Down มาให้ ไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามจุดศูนย์ ถ้าเกิดออโต้นี่ก็คือจะเป็นแบบ หก speed นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนิดนึงนะ เมื่อกี้ที่เราดูมาเนี่ยเห็นไหมฮะ อันบอกแล้วว่าเลนมันไม่แตกนะครับ ถ้าเกิดอย่างเลนมันแตกปุ๊บ มันจะเป็นตัวรอยฝ้าขึ้นในตำแหน่งจุดตรงกลางหรือว่าแถวแถวด้านบนแถวแถวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแสดงเส้น guideline แต่ว่ามันไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่มันก็จะเป็นเหมือนพวกสัญญาณไฟจราจรนะ เขียวเหลืองแดงอะไรแบบนี้ก็น่าจะดูและเข้าใจได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อันนี้ที่อันกดเมื่อกี้นี่นะ อันนี้คือตัวเปิดแอร์ตอนหลังนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีคนใช้เราก็กดปิด แต่ถ้าเกิดเรามีคนนั่งเราก็กดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงด้านใต้นี้ก็จะเป็น Engine Start ส่วนในตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ จะให้มาเป็นแบบ Multi Function ซ้ายมือเนี่ยมัลติมีเดียหมดเลยนะครับ กดรับเพิ่มเสียงเพิ่ม volume เปลี่ยนคลื่นนะครับ ส่วนในตำแหน่งด้านขวามือเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว Cruise Control แต่จะให้มาเป็นแบบธรรมดา อันเนี้ยถ้าเกิดเอาแบบตามตรงนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนใช้หรอกนะครับ อันเคยไปสังเกตตัวรถรุ่นใหม่ที่มันออกมาในช่วงปี หกเจ็ด เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ cruise control เนี่ยบางทีตัวท็อปก็ไม่มีมาให้ อันนี้เราเข้าใจได้นะ แต่ถ้าเกิดอย่างบางตัวมีมาให้ก็คือจะเป็นแบบ Adaptive มาให้เลยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดถามในส่วนของในมุมมองคนไทยนะในการใช้งานในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยได้จำเป็นอะไรมาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราไปดูในตัวเมืองตอนที่สะพานยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นปัจจุบันตอนนี้เส้นลาดพร้าวก็พอแล้ว โอ้โห รถติดมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างการใช้ตัวระบบ Cruise Control เนี่ยมันเลยไม่ได้จำเป็นสำหรับคนใช้รถทุกวันนะฮะ ส่วนฝั่งด้านขวามืออันนี้ก็จะมีเปิดปิด Traction Control Auto Start Stop แล้วก็ช่วยลงทางลาดชัน พวกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำหรับเบาะฝั่งตำแหน่งอันนั่งเนี่ย จะเป็นตัวเบาะหนังสีเบรนะฮะ ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกดีออนิกมันจะเป็นเบาะหนังสีดำ อันนี้ลองสังเกตกันดู แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีเบรแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างรถพวกนี้มันก็ผ่านในมุมมองสายตาเรามาเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาขายแล้วก็เอาแบบข้อมูลอันเป็นเท็จมาออกสื่อออนไลน์แบบนี้มันไม่ใช่ นะครับเพราะในหนึ่งเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากกับในส่วนของความแตกต่าง เพราะว่าอย่างคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่าปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยมันขายแต่ตัวรถปีใหม่อันนี้ถูกต้องครับ เพราะว่าอย่างในกรณีเราซื้อไปเราใช้ไปเนี่ยมันใช้กันแบบยาวๆ เราไม่ได้ให้คุณลูกค้าซื้อไปแล้วก็เอาไปซ่อม หรือว่ามีปัญหาอะไรแล้วจะโดน complain มาอะไรแบบนี้ เราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการให้ลูกค้าใช้รถอย่างมีความสุข ไปไหนมาไหนก็สบาย เดินทางไปนู่นไปนั่นมานี่ก็สบาย คนในครอบครัวก็ happy คนใช้ก็ happy คนซื้อก็ happy คนขายก็ happy เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาอาจจะสูงกว่า แต่ในเรื่องตัวสภาพนะฮะหรือว่ารายละเอียดต่างๆอะไรทุกอย่างพวกนี้คือมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรถมือหนึ่ง ไม่ได้พูดพร่ำเออเองนะฮะมาดูตัวจริงที่ร้านได้ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ในตัว ก็จะประมาณนี้ ส่วนสุดท้ายอันลืมบอกเลยเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวรถปี สิบแปด ก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนน่าเกลียด เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จบกันไปอีกคันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ MU-X สามจุดศูนย์ ตัวท็อป Navigator ก็จะมีให้เราเลือกชมเนี่ยอยู่หลายคันเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยบางคันอาจจะมีไมเลจไม่ได้เท่ากันมาแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ในเกรดของตัวนี้ที่ได้มาก็คือจะเป็นตัวที่มี Navigator ทั้งหมด เพราะนั้นตรงนี้อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนเลยคือเราได้รถเกรดตัวท็อปแน่นอน แต่สำหรับตัวราคาเนี่ยใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สำหรับสีเทาคันนี้นะ อันจัดให้ในราคา หกแสนหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหลุดโลกเลยสำหรับตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดยังมาเป็นตัวรองท็อปอันนี้เรายังพอเข้าใจกันได้ แต่ตัวนี้คือตัวท็อปสุด Navigator เครดิตดีฟรีดาวน์อันแนะนำแบบนี้สำหรับการซื้อรถใหญ่แบบนี้นะหนึ่งเราสามารถเลือกที่จะดาวน์อยู่ในช่วงระยะประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อันว่าแค่นี้กำลังสวยเลย เพราะว่าถ้าเกิด หกเก้าเก้า มันจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เราดาวน์สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราดาวน์ตรงนี้เพื่ออะไร เราดาวน์เพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยรถเก๋ง สอง มีรถที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามา turn เอามาแลก เอามาเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย อย่างสุดท้ายนั่นคือลูกค้าที่เครดิตดีจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้อง เอารถมา turn อะไรอย่างพวกนี้ก็คือไม่ต้อง มันฟรีดาวน์ได้เลย ขออย่างเดียวผ่อนไหวแค่นั้นเองทุกอย่างจบนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อมาได้เลย หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาคุยกันหลังไมค์ได้ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ